งปัจฉัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัตถิอนโนนาโถ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธองค์ผู้ตรัสรู้เยยธรรมทั้งหลายเองไม่มีผู้ใดเปรียบปาน ขอนอบน้อมแด่พระธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์เจ้าผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบ ขอนอบน้อมแด่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธ ขออนุญาตพระเถรานุเถระเพื่อสามทุกท่านกล่าวธรรมพระวินัย ขอเชิญคุณโยมนั่งตามสบาย ก็ วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา ญาติโยมก็เยอะเนาะ อาตมาก็เก่งๆหน่อย ก็ดังบาลีที่ได้กล่าว อาตติอนโนนาโถ ตนคือใครโยม ตนนี่คือตัวเรา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครสามารถ นำ เอ่อ ที่เราสามารถพึ่งได้นอกจากตัวเราเองโยม ยกตัวอย่างง่ายๆ พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านตรัสรู้ ว่า ธรรมะทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย เมื่อผู้ปฏิบัติตามแล้วเนี่ย ย่อมไปสู่สุคติภูมิ หรือมากกว่านั้นคือไปพระนิพพาน ท่านได้แค่ชี้ทางโยม ชี้ทาง แต่คนที่จะปฏิบัติหรือคนที่จะ จะทำบุญง่ายๆโยม ทำบุญ ปฏิบัติธรรมะ เดินกรรมฐาน นั่งสมาธิ พระพุทธองค์ไม่สามารถบังคับใครได้นะ นอกจากตัวเราเองที่จะ ทำ ซึ่ง ในสมัยนี้ หรือปัจจุบันเนี่ยโยม คนการที่จะทำบุญเนี่ย สมัยนี้อาตมามองว่าทำได้ยากนะ บางคน ก็ทำได้ยากนะ เพราะอะไร เพราะมีการงานเข้ามาเกี่ยว การงานเข้ามาเกี่ยวเนี่ย เมื่อเข้ามาเกี่ยวแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องปากท้อง ก็คือบางคนหาเช้ากินค่ำ ไม่มีเวลาทำ ทำบุญนั่นเอง มันมีอยู่เรื่องหนึ่งโยมอาตมาขอยกนิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่ลูก แล้ว วันนั้นลูกชาย จบ มหาลัย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะ แสดงว่าเรียนเก่ง เมื่อจบ มาแล้วเนี่ยก็มีของขวัญแต่ละคนก็ให้มาโยม ให้เงินบ้างให้รองเท้าบ้างให้รถบ้าง แต่ พ่อเขาโยม พ่อเขาให้ม้าตัวหนึ่ง ม้าตัวเนี้ย จะวิ่งเลยนะโยม วิ่งไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุด เด็กชายคนนี้ชอบม้ามากโยมทำยังไงขี่หลังเลย เมื่อขี่หลังไปแล้ว เมื่อม้ามันเริ่มวิ่งโยม มันก็เริ่มไม่หยุด มันก็วิ่งไปเรื่อยๆโยม จากตำบลไปอำเภอ จากอำเภอไปจังหวัด จากจังหวัดไปต่างประเทศ ไปเรื่อยๆโยม เวลาก็ผ่านไปสิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี จนเด็กชายคนนั้นอายุ ประมาณเจ็ดสิบห้าปี ก็ยังไม่ลงจากหลังม้า ถูกไหม ม้านี่เปรียบเหมือนเวลา มันผ่านไปไวมาก เราลองนึกคิดตัวเราเองก่อนว่า ในอดีต หรือ ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ทำอะไรไปบ้าง อย่างตัวอาตมาเองโยม ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาบวช จนเข้ามัน จนได้พรรษาห้า จนได้พรรษาห้าก็ อยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเวลามันก็ผ่านมา ผ่านมา ตอนแรก อาตมาบวชมาแรกๆโยมสังเกตตัวเองเลยนะ พรรษาแรกเนี่ยซนยังกะลิงเลยนะ ซนยังกะลิงเลยนะ แต่พอมันผ่านมาพรรษา สอง สาม สี่ แล้วเข้าพรรษาที่ห้าเนี่ย เราก็เริ่มรู้เราก็เริ่มรู้สึกตัวว่า ตัวเราเนี่ย เริ่มนิ่งขึ้น นิ่งๆขึ้น ไม่ซนไม่อะไร อาตมามองว่าธรรมะโยม มันไม่ใช่ปุบปับที่มันจะขัดเกลาจิตใจคนได้เลยนะ มันก็เหมือนฝนตกในโยม ตกเรื่อยๆตกเรื่อยๆนะ จน ตกก็เหมือนตกลงบนหิน ค่อยๆตกค่อยๆผ่อน ก็เหมือนกิเลสของเราโยม เวลาธรรมะเข้าไปขัดมันไม่ใช่ปุบปับขัดเหมือนที่เขาหรืออดีตในสมัยพุทธประวัติเนี่ย ท่านบอกว่าฟังธรรมแค่ครั้งเดียวบรรลุ โยม สมัยนั้นอาตมาเปรียบเลยนะ เปรียบเหมือนโอ่ง โอ่งใบหนึ่งใหญ่ๆเวลาฝนมันตกฝนตกโยม ตกนิดเดียวโยม น้ำหรือน้ำในโอ่งก็ปิ่มแหละ แต่บางคนโยมเราก็เปรียบเหมือนโอ่ง น้ำยังไม่เต็ม ครึ่งโอ่งมั่ง ค่อนโอ่งมั่ง หรือบางคนยังไม่มีน้ำเลย ก็ให้เปรียบเหมือนธรรมะค่อยๆซึมซึมซึมเข้าไปเข้าไป ไอ้ตัวซึมเนี่ย มันก็ เมื่อตัวธรรมะเนี่ยค่อยๆซึม มันก็ต้องใช้การเวลาที่ค่อยๆเข้ามาในชีวิตเราค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ บางคน อาจจะมองเห็นสภาพโดยคำว่า เกิดแก่เจ็บตาย อาตมาบวชเป็นพระโยม คนตายนะ น่าจะร้อยกว่าศพแล้วนะ ที่นั่งนึกๆดูนะ ประมาณร้อยกว่าศพแล้ว ความตายมันไม่แน่นอน บางคนก็ เด็กบ้าง ผู้ใหญ่บ้าง คนแก่บ้าง ทำให้เรารู้ว่าในชีวิตของเราเนี่ย ที่เวลาที่ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย ผ่านมาปีสองปีสามปี ความตายมันอยู่แค่ใต้จมูกโยม ความตายอยู่แค่ใต้จมูก ไม่สามารถ ที่จะ ข้ามพ้นมันได้ เพราะทุกคนต้องเกิดมาต้องตายแล้วทุกคน ไม่มีใคร ห้ามพ้นมันได้ อาตมาก็จะสอน ธรรมะตัวหนึ่งโยมง่ายๆ เขาเรียกว่าการเจริญมรณานุสติ ตัวเนี้ย ก็จะช่วยในเรื่อง เวลาเราใกล้จะตายตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะทำให้เรานึกถึงว่าจะช่วยให้เราไปสุคติ ภาษาพระเรียกว่า มรณานุสติ คือการเจริญ ความตายอยู่เนืองๆ ให้เรานึกถึงความตายเข้าไว้โยมว่าชีวิตสัตว์ทั้งหลายเกิดมาไม่ใช่พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานทุกคนต้องเกิดมาตาย แค่จะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง อย่างที่ ในข่าวที่ออกมา ที่เราได้เห็น กันว่า เด็ก อายุประมาณนี้ ไม่น่าเสียชีวิตเลย แต่ถ้าบุคคลเรียนธรรมะเนี่ย ก็จะมองเป็นเรื่องของกรรม มองในเรื่องของกรรม ชาติที่แล้วเนี่ยเด็กทั้งหมดเนี่ยอาจจะเคย ร่วมทำกรรม แล้วส่งผลแก่บุคคลคนนี้ จนในชาตินี้ เขาจึง ต้องมาชดใช้กรรม <coughs> ก็ไม่ใช่กรรม ก็เหมือนองคุลิมานะโยม องคุลิมาที่ตัดนิ้ว เพราะชาติที่แล้วท่านเคยเกิดเป็นเต่า เต่ายักษ์เลยนะ ท่านก็พาชาวบ้าน ขับขึ้นฝั่ง แต่ด้วยชาวบ้านเนี่ยคิดทรยศ ก็เลยฆ่าเต่า พอฆ่าเต่ามาทำเป็นอาหารเนี่ย มันก็เหลือเด็กผู้หญิงคนเดียว ที่ไม่กินเนื้อของ เอ่อเต่าตัวนั้น จนในชาติต่อมาเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นจึงเกิดมาเป็นแม่ขององคุลิมา ส่วนชาวบ้านทั้งหมด ก็เกิดมาที่กินเต่านะ เกิดมาเป็นคนที่ถูกองคุลิมานฆ่าและตัดนิ้ว ถ้าเราศึกษาเรื่องกรรมนะโยม มันก็จะเข้าใจ เพราะว่าการกระทำใดนะโยม ไม่ว่ากายวาจาใจเนี่ย เราเป็นผู้ทำทั้งนั้น ไม่มีใครสามารถไปบังคับเราได้ แม้แต่ ถึงจะบังคับกายได้ แต่บังคับความคิดของแต่ละคนไม่ได้ ถูกไหม ก็ให้เรานึกถึงเรื่องการทำบุญเข้าไว้โยม ว่าชีวิตนี้ เรา มีโอกาสที่ดี ที่เราเกิดมาในพุทธศาสนา เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสทำบุญ มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้เราหมั่นตรึกตรองเข้าไว้ว่า การกระทำอาตมาเชื่อเลยนะว่าการกระทำบุญไม่ว่าทานศีลภาวนาเนี่ย ไม่ว่าบุคคลใดทำแล้วโยม ย่อมไปสู่ที่เจริญ ก็สุดท้ายในอาตมาภาพของโยมนั้นมีความสุขความเจริญขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาขอให้พุทธังปกป้องธรรมังรักษาสังฆังแคล้วคลาดทุกคนทุกท่านเถิด
หันธรรมยังสาธุกลังกโลมาเส สาธุสาธุสาธุ
ประเคนแล้วประเคนแล้ว จันโต้ให้พรข้างบนหรือข้างล่าง ให้พรข้างบนหรือข้างล่าง ข้างบน ก็ ขอเชิญคุณโยมนึกถึงบุญกุศลในครั้งนี้มอบให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วขอเชิญท่านอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิทังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถา วิวาชันโตสัพพะโร โค วินาศตุมา เตภวันวันดารายโย สุขี ที คายุโกภวะอภิวาชนาสิ ริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
ครับกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ